และในปัจจุบันเนี้ยพบว่าผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วนะครับ เกิดปัญหาคือว่าไม่เคยรู้ว่าจำเป็นที่จะต้องดูแลสุขภาพตัวเองอย่างไร
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เกิดเช่นมีการเกิดมะเร็งเกิดโรคต่างๆตามมาโดยที่ตัวเองไม่มีความรู้เลย ในกรณีที่เราเป็นแบบมิสหรือเป็นตัวแทนของผู้หญิงไทยละกัน คิดว่าเราจะมีแนวทางยังไงที่ในส่วนของ sharing ซึ่งเป็น sharing เหมือนกันนะครับแต่แนวทางอย่างไรที่จะช่วยให้ความรู้หรือให้การดูแลผู้หญิงให้มีความรู้อย่างถูกต้องในการดูแลสุขภาพตัวเอง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ จริงๆเรื่องแบบนี้ด้าคิดว่ามันต้องมาจากครอบครัวก่อนเลยนะคะ ครอบครัวที่เป็นผู้หญิงเพราะว่าด้ามาจาก จริงๆการที่ด้าไป check up ร่างกายเนี่ยก็มาจากคุณแม่คุณแม่เป็นคนให้ไปแต่ด้าเข้าใจว่าหลายครอบครัวอาจจะไม่มี role model ที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องกระจาย information ไปให้ทั่วถึง ซึ่งมันก็จะมีเป็นสูงกับต่ำอีกแล้วที่คนที่อยู่สูงเนี่ยเขาจะเข้าใจเรื่องแบบนี้แต่คนบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ด้าคิดว่าเราสามารถกระจายได้ถ้าเราทำงานกับทางภาครัฐนะคะอสมที่ดูแลชุมชนอย่างจริงๆ ทุกชุมชนเนี่ยจะมีอสมที่ดูแลอยู่ถ้าเรา อบรมเขาให้ information เขาเกี่ยวกับ การรักษาสุขภาพการตรวจสุขภาพให้เขาไปกระจายข่าว ให้เขาไปกระจาย information ให้กับแต่ละชุมชนได้คิดว่านั่นอาจจะเป็นทางออกอีกทางออกหนึ่งได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ น้องอแมนด้าคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวน้องจะต้องได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยเนาะไปแข่งขัน
ค่ะ
Miss Universe ในระดับโลก ซึ่งการ sharing กับการแข่งขันมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะขัดแย้งกัน
ค่ะ
น้องอแมนด้าคิดว่าเนื่องจากตัวเองเป็น sharing เนี่ยมีการเตรียมการ sharing ไปใช้ในการแข่งขันบ้างไหมคะ
การ sharing กับการแข่งขันจริงๆเนี่ยด้าผ่านมาหลายเวทีประกวดมากเลยนะคะแล้วก็จะบอกว่า sharing กับแข่งขันเนี่ยมันไปด้วยกันได้นะคะเพราะว่าทุกเวทีที่ด้าประกวดมาเนี่ยมันคือ sisterhood ทุกครั้งที่ด้าไป เพื่อนๆในกองประกวดจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราเข้าใจว่านี่คือเวทีประกวดนี่คือการแข่งขัน แต่การแข่งขันที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่บนเวทีค่ะ เมื่อเราลงมาแล้วเนี่ยเราก็คือเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งเราพร้อมที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันและนั่นก็คือ mindset ที่ด้าจะเอาไปประกวดที่ เวทีระดับโลก เราไปด้วยความหวังดีเราไปด้วยเจตนาที่ดีเราไปด้วยการที่เราอยากจะมีเพื่อนจากหลายๆประเทศเพิ่มมากขึ้นแต่เราก็ไม่ลืมว่าทุกครั้งที่เราอยู่บนเวทีเนี่ยมันคือการแข่งขันค่ะ
มีท่านใดอยากถามเพิ่มเติมไหมคะพี่เปิ้ลค่ะเชิญพี่เปิ้ลค่ะ
เอ่อ มีแฟนยังฮะ เอาจริงเอาจริงเอาจริง
คำถามจากทางบ้านหรือคำถามจากพี่เปิ้ลเองคะ
ถาม ถามจริงๆฮะ
ถามจริงๆ
ฮะ
อุ้ยไหนๆก็เข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวแล้วใช่ไหมคะตอบแบบดาราได้ไหมคะ
ตอบแบบดารา
ฮะ
ตอนนี้ขอโฟกัสเรื่องงานก่อนแล้วกันค่ะ
เคลียร์ไหมคะคำตอบเคลียร์ไหมคะพี่เปิ้ล
เขาอาจจะมีกฎไงว่าห้ามมีแฟนในระยะเวลาที่แต่งดำรงตำแหน่งอยู่หรือเปล่าฮะ
จริงความรักมันเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดามากเลยนะคะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชอบผู้ชายแบบไหนฮะ
เอ๊ะยังไงคะเนี่ยพี่เปิ้ล
อืม
<laughs> ชอบคนที่
เอาตรงเอาตรงๆเอาแบบเออ
ทำ เอาตรงๆ
มีช้อยให้เลือกไหมคะ
เอาแบบ ถ้าปลดไม่มีตำแหน่งแล้วกูสบายกูฟรีแล้วเนี่ยกูชอบแบบเนี้ยไอเนี่ยชอบแบบเนี้ย แบบไหนฮะ
ชอบคนที่ทำให้เราขำเรา ชอบคนตลกค่ะเพราะว่าอยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วเนี่ยเราต้องการเพื่อนร่วมชีวิตด้วยกันคนหนึ่งคนที่สามารถพูดคุยได้ ความหล่อยังไงมันก็หายไป แต่เรา
เสียใจด้วยนะพี่มีลูกแล้ว
อ๋อ ไปไม่ถูกเลยค่ะ เป็น FC ของน้องๆอยู่ค่ะ
ขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชิญไปกินอาหารที่ร้านนะฮะ
อืม
ขอบคุณมากค่ะ
นึกว่าพี่
เป็นนางงามกินก๋วยเตี๋ยวเรือได้ป่ะครับ
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะกินจุอยู่ค่ะ
โอเคคำถามคือ คิดยังไงกับการที่ Big Mountain ถูกสั่งปิดกระทันหันครับ
Big Mountain ถูกปิดกระทันหันใช่ไหมคะก็
ครับ
เราอยู่อย่างที่พูดไปเราอยู่ในยุคโควิด แล้วเรื่องสุขภาพเนี่ยมันควรที่จะ มาเป็นอันดับหนึ่งกับเพื่อนมนุษย์ทุกคน โดยเฉพาะเมืองไทยที่เราคิดว่าเราควบคุมสถานการณ์โควิดได้ดีแล้วแต่ก็ไม่อยากจะให้ทุกคนชะล่าใจไปนะคะเพราะว่ามันสามารถกลับมาแกร่งได้กว่าเดิม เพราะฉะนั้นการที่ปิดไปเนี่ยอาจจะเป็นด้วยมาตรการความปลอดภัย ของสุขภาพของเพื่อนมนุษย์ไหมคะแต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนมองเรื่องสุขภาพเป็น เรื่องอันดับหนึ่ง เรื่องโควิดเป็นอันดับหนึ่งค่ะว่าอย่าคิดสั้น แล้วก็ให้หันกลับเข้าวัด ไปหาพระ ก็จริงๆเนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่า อยากจะให้ทุกคนให้กำลังใจซึ่งกันและกันให้พูดคุยกันค่ะใครมีปัญหาอะไรให้เปิดอกเปิดใจคุยกันเพราะว่ายุคโควิดทุกคนแย่หมด ทุกคนเจอสถานการณ์แย่ๆกันหมดเพราะฉะนั้นแล้วให้เปลี่ยนความคิดและเปลี่ยนความคิดและเปลี่ยน sharing แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่า ถึงแม้ว่ามันจะแย่แค่ไหนทุกปัญหามีทางออกค่ะแล้วเราก็ต้องสู้ไปด้วยกันเพราะว่ามันโดนกันทั้งโลก ค่ะ
แมนด้านะครับว่า
ค่ะ
คือการ sharing เนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเห็นไปเยอะว่า ในโซเชียลมีเดียหรือว่าการ sharing นั้นมันจะมีมุมหนึ่งที่ มันอาจจะไม่ดีในภาพลักษณ์ได้นะครับ อยากจะสอบถามคุณอแมนด้าว่าอย่างการ sharing ของคุณอแมนด้าเนี่ยมันมีมุมอย่างนี้บ้างไหมครับ ช่วยเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ในมุมที่ไม่ดีเหรอคะ ในมุมที่ไม่ดี ในความคิดของด้าถ้าเรามีความคิดอยากที่จะ sharing อยากที่จะให้ ด้วย จิตที่ positive ด้วยความมุ่งหมายที่ไม่มีเจตนาร้าย ด้าคิดว่ามันก็ ไม่ควรที่จะมีอะไรที่ไม่ดีนะคะ ถ้าเราให้โดยไม่หวังผลตอบแทนทุกอย่างมันก็จะออกมาดีค่ะ แซงเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ ก็ ถ้าพูดถึงความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ มันคือ wage ที่มันไม่พอไหมคะ wage ที่มันมีความแตกต่างมาก ระหว่างคนชั้นสูงกับคนชั้นต่ำ และการงานที่มันยังไปไม่ทั่วถึง ทำไมที่เมืองนอกคนที่ทำงานเป็น janitor ทำไมเงินเดือนเขาเยอะจังเลย แต่ทำไมมองหันกลับมาที่เมืองไทยมันว่าทำไมมันต่ำจังเลยคะ จริงๆ ถ้าเราหันมาแก้ไขตรงนี้ได้เนี่ย บางทีมันอาจจะทำให้ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจเนี่ยมันดีขึ้นได้นะคะ
เป็นกฎเกณฑ์ไหมกฎหมายหรืออะไร
ใช่มันเป็นกฎเกณฑ์ที่เรามองว่าบางงานเนี่ย มันต้องกด wage กดรายได้ แต่จริงๆ แล้วเราไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น เราสามารถทำให้รายได้ของคนทุกส่วนที่อยู่ในประเทศเดียวกันเนี่ย มันมีความเท่าเทียมกันมากขึ้นค่ะ
ครับขออนุญาตครับคุณด้า
ค่ะ
อยากทราบว่าตอนที่คุณด้าคิดที่จะตอบคำถามตอน ที่ถามคำถามตอนประกวดนะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นสตรีที่ทรงอิทธิพลที่สุด ในโลกศตวรรษที่ 21 นะฮะคุณด้ามีวิธีคิดยังไงที่ว่า เลือกตอบไปแบบนั้นหรือว่า วัด อรุณราชวนารามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คำถามที่แบบว่าสดๆเนี่ยถามมาปุ๊บนะฮะแล้วเราคิดยังไง หรือว่า มีวิธีอะครับยังไงที่จะ
วิธียังไงใช่ไหมคะโห
ตอบไปอย่างนั้นแล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าตรงใจกรรมการแล้วก็ได้ชัยชนะ
ค่ะ
ครับ
จริงๆต้องบอกเลยว่า เวลาเราอยู่บนเวทีประกวดนะคะ มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก จะมีกรรมการที่คอยตัดสินเราอยู่ฝั่งนี้ ส่วนคนดูอยู่ฝั่งนี้ พอยืนอยู่ตรงนั้นแล้วโดนตอบโดนคำถามมาเนี่ย เราแข่งกับเวลา เราแข่งกับความตื่นเต้นเรา เพราะฉะนั้นตอนที่ด้าอยู่ข้างบนเวทีเนี่ยด้าเลือกที่จะตอบ สิ่งแรกที่ออกมาก็คือมาในหัวเลย ทันทีที่เราทำความเข้าใจกับคำถามแล้วเนี่ย เรารีบกลั่นกรองรีบคิดเลยค่ะว่าจะตอบอะไรเพราะเราไม่มีเวลาเราไม่มีเวลาสักวินาทีให้เสีย คิดเสร็จก็พูดเลยแต่มันก็ต้องพูดออกมาจากใจด้วยนะคะเพราะว่าถ้าไม่พูดออกมาจากใจเนี่ยเราก็จะไปต่อยากค่ะ
ครับขอบคุณฮะพูดจากใจนะฮะ
ขอบคุณค่ะ พูดจากใจค่ะใช่
อีก ครับขออีกนิดนึงฮะ
ได้ค่ะ
อย่างสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ครับมีการประท้วงนะฮะมีม็อบนะฮะชู3นิ้วอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ในฐานะที่เป็น Miss Universe แล้วนะ2020เนี่ย คุณด้าจะแนะนำหรือว่ามี ทางออกหรืออะไรที่จะ เป็นไอเดียไหมครับว่าควรจะประนีประนอมยังไงหรือควรจะทำยังไง
ค่ะ ค่ะการที่ถ้าถามได้นะคะการที่มีคนออกมาประท้วงเพื่อที่เขาอยากจะให้เสียงของเขาได้ยินเนี่ย ก็คือมันอาจจะมีปัญหาที่ทำให้เขาเสียงเขาไม่ได้ยินหรือเปล่า จะบอกว่าทุกคนเกิดมาบนโลกนี้เนี่ยเสียงของทุกคนเท่ากันนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่สูงอยู่ต่ำเกิดมาเป็นคนผิวขาวผิวดำเสียงของทุกคนควรที่จะมีความเท่าเทียมกัน เพราะฉะนั้นการที่เขาออกมาเรียกร้องเนี่ยด้าคิดว่าเราควรที่จะ หันมา นั่งฟังความคิดเห็นของเขาไหม เหมือนกับถ้าเอากลับมาโยงก็คือ have you listen เราควรที่จะหันมารับฟังซึ่งกันและกันเราอยู่บนโลกนี้ ทุกคนมีความคิดที่แตกต่างกันค่ะแต่เราก็ควรที่จะ compromise ควรที่จะ หาจุดกลางที่จะสามารถทำให้หลายๆฝ่าย เดินไปด้วยกันได้ค่ะ ค่ะ
คุณเป็นนางงามและจะเป็นตัวแทนประเทศไทยในสภาวะโควิดซึ่งมันไม่ใช่เป็นสภาวะปกติ เมื่อสักครู่ผมได้ฟังคำถามจากเพื่อนท่านหนึ่งนะครับว่าการแข่งขันบนเวที การแข่งขันกับการแชร์ริ่งเนี่ยซึ่งคุณอแมนด้าได้ตอบไปแล้วนะครับ ขณะนี้คนไทยก็ คาดหวังว่าครั้งนี้คุณอแมนด้าที่จะไปประกวด ในเวทีระดับโลกเนี่ยเราก็คาดหวังกับคุณอแมนด้าไว้สูงว่า เราอยากได้นางงาม จากภูเก็ตที่เป็นนางงามโลกกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ วันนี้โลกเราอะคุณอแมนด้าครับ มันมีแต่ความเห็นแก่ตัว สูงขึ้นต่อจากภูเก็ตเมื่อกี้คนภูเก็ตเขาบอกว่าวันนี้คนภูเก็ตมีความเห็นแก่ตัวมากขึ้นเพราะโควิดทุกคนมัน hunger มันต้องการ ต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นอาหาร งานหรือเงินนะครับ ผมเชื่อว่าการไปประกวดนางงามระดับโลกในครั้งนี้ไม่ต้องมีคำถามเกี่ยวกับโควิดแน่ๆแล้วก็เรื่อง
ค่ะ
sharing นางงามทุกท่านทุกประเทศคงจะต้องเตรียมคำถามนี้นะครับประเทศไทยเป็นประเทศที่สามารถกำกับควบคุมดูแลโควิดได้เป็นลำดับต้นๆของโลกนะครับ ในฐานะที่คุณอแมนด้าเป็นนางงามจากประเทศไทยนะครับ จะ compromise ในสิ่งที่คุณอแมนด้าพูดมาเบื้องต้นนะครับ ในเรื่องของการเห็นแก่ตัว ไม่ว่าจะเป็นวัคซีน ไม่ว่าจะเป็น food shortage ไม่ว่าจะเป็น food safety food security economic problem แล้วคุณอแมนด้าเป็นนักเศรษฐศาสตร์ด้วยคำถามเราเนี่ยคงเกิดขึ้นในเวทีโลกแน่คำถามคือ คุณอแมนด้าจะแชร์ความเป็นไทยในสภาวะโควิดให้กับชาวโลก ได้รับรู้ว่าเรา handle สถานการณ์นี้อย่างไรครับ
ค่ะ <laughs> ก็จริงๆ ถ้าถามคำถามมาแบบนี้ด้าจะบอกว่าอยากจะโชว์ความเป็นไทย โดยการบอกทุกๆคนในโลกนะคะว่าการที่เราได้มายืนอยู่จุดตรงนี้ได้ การที่เราสามารถต่อสู้กับโควิดได้เนี่ย เป็นเพราะว่าเรามีความสามัคคี เราช่วยกันใส่แมส แมสที่เราใส่ทุกๆวันเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของความสามัคคี มันคือสัญลักษณ์ของมันเป็น unity มันเป็น compassion มันเป็นหลาย ๆ อย่างที่เราร่วมด้วยช่วยกัน เพราะว่ามันมีอีกหลายประเทศนะคะที่เขาคิดว่าแมสเนี่ยมันไม่จำเป็น แต่เราก็ได้พิสูจให้เขาเห็นแล้วว่าอ้าวถ้าเรามายืนอยู่จุดนี้ได้ เราสามารถสู้มันมาได้ด้วยความสามัคคีด้วยการใส่แมสของเราเนี่ย ทุกประเทศเนี่ยก็จะสามารถทำได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าด้าไปยืนอยู่จุดที่ อยู่กับเพื่อนอีกหลาย ๆ ประเทศเนี่ย ก็จะบอกเขาว่า unity ความสามัคคีของคนไทยนี่แหละค่ะ ก็คือสิ่งที่ทำให้เราต่อสู้กับโควิดมาได้ค่ะ
คุณอแมนด้าครับ อีกคำถามครับ เมื่อวานก่อนทางเยอรมันกับฝรั่งเศสเพิ่งประกาศ
ค่ะ
totally shutdown นะครับ1 ทุ่มนะครับ ช่วงระหว่างที่คุณอแมนด้าจะไปประกวดเนี่ยอยู่ในช่วงรู้สึกจะเดือน
ไม่กุมภาก็มีนาค่ะ
กุมภาก็มีนานะช่วงนั้นเป็นช่วง peak ของทางฝั่งยุโรปเลย
ค่ะ
ซึ่งเป็นการแพร่กระจายโควิดอย่างสูงมากนะ ในขณะเดียวกันประเทศไทยเนี่ยต้องการ inbound เข้ามา และณขณะนี้เรากำลังตั้ง
ค่ะ
อยากจะมี bubble หรือ partner ซึ่งก็มีหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศยุโรปเนี่ยพยายามจะเข้ามา ซึ่งมันก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของเราได้ส่วนหนึ่ง พร้อมๆกับโควิดที่กำลังระบาดอยู่นะครับ
ค่ะ
คุณอแมนด้าครับ เราอยากได้นักท่องเที่ยว แต่เราไม่อยากได้โควิด เราอยากได้เศรษฐกิจที่ดีกลับมาให้กับทุกพื้นที่นะครับ คุณอแมนด้าในช่วงนั้นเนี่ยจะ present ประเทศไทยอย่างไรครับ ว่าเป็นประเทศที่ปลอดภัย ให้กับชาวโลกได้เขาได้รับทราบนะครับ
ถ้าไปยืนอยู่จุดนั้นเนี่ยด้าก็คงจะไปเป็นกระบอกเสียงให้ทุกคนนะคะว่าประเทศไทยเนี่ย เป็นอันดับหนึ่งอันดับต้นๆของโลกเลยที่สามารถต่อสู้กับสถานการณ์โควิดได้ และปกติเนี่ยประเทศไทยก็เป็นประเทศอันดับต้นที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา ได้เชื่อว่าถ้าประเทศเปิดเนี่ยมันจะมีนักท่องเที่ยวไหลเข้ามาอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นประเทศที่ทุกคนก็รู้มาเที่ยวทีไรก็ต้องกลับมาทุกครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าไปถึงแล้วเนี่ยด้าก็จะไปเป็นกระบอกเสียง ว่านี่คือสิ่งที่เราทำที่สามารถทำให้ประเทศเราเนี่ยดีขึ้นได้สู้โควิดได้ และอยากจะให้เพื่อนๆไปเป็นกระบอกเสียงให้กับประเทศของแต่ละตนเองว่าให้ใส่แมส ให้มีความ สามัคคีมี unity เพราะพอมันถึงจุดนั้นแล้วเนี่ย ได้เชื่อว่ามันต้องมีอีกประเทศหนึ่งที่เราจะสามารถทำบับเบิ้ลได้แต่ณตอนนี้ เราก็ต้องเอาสุขภาพของคนไทยเป็นหลักค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ น้องอแมนด้ายังอยู่กับเรานะเพราะฉะนั้นพอจะมีคำถามจาก ผู้หญิงหรือสาวๆบ้างไหมคะที่อยากจะถามถึงเคล็ดลับความสวยความงามเองก็ดีนะคะหรือว่าอยากจะมีท่านใดอยากจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถยกมือได้เลยนะคะ
จริงๆจริงๆได้อยากรู้ค่ะมีใครได้ดู Miss Universe ไหมคะมีใครติดตามนางงามไหมคะ
มีแฟนคลับแอบเชียร์นี่คุณเบนนะคะแอบเชียร์ออน
มีอยู่
พี่สุภาพสตรีชุดแดงนะคะอยากสอบถามอะไรไหมคะ นี่ ยินดีค่ะไมโครโฟนมาแล้วนะคะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอแมนด้าพอดีเป็นเพื่อนกับคุณเฟรดโฮวัตด้วยที่คุณสวมมงกุฎ
สวัสดีค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งต้นเดือนที่จัดงานที่ปาร์คไฮอัตก็ไปแล้วก็ได้ถ่ายรูปแล้วก็ได้
ค่ะ
แต่ที่อยากถามน้องอแมนด้าคือ หลังจากที่ลงจากตำแหน่ง หรืออาจจะได้ตำแหน่ง Miss Universe กลับมา อยากถามน้องว่าอยากทำอะไร ในเรื่องของ Sharing หรือว่า จากการลงจากตำแหน่งต่อไป
จริงๆ พอด้าได้มายืนอยู่จุดที่เป็น Miss Universe Thailand เนี่ยด้ามีแพลตฟอร์มที่ใหญ่ขึ้น ด้ามีเสียงที่ดังมากขึ้นเพราะฉะนั้นกลับมานะคะ ไม่ว่าจะกลับมาณตอนนี้เหมือนกันด้าอยากจะสาน ต่อโครงการของด้าก็คือ Have You Listen และก็จะ continue เป็นอาสาสมัครไปเรื่อยๆไม่ว่าจะโครงการไหน เพราะทุกครั้งที่ด้าทำแล้วเนี่ยมันทำให้ด้ารู้สึกว่ามีความสุขมันสร้างรอยยิ้มให้กับหลายๆคนได้เพราะฉะนั้นหลังจากได้ตำแหน่งเนี่ย sharing ที่ด้าจะทำก็คือสานต่อโครงการและเป็นอาสาสมัครต่อไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะตอนนี้พอดีอยู่ในองค์กรของ
เชิญค่ะ
ผู้หญิงทำงานอยู่ประมาณ 30 ประเทศนะคะ 30 ประเทศเขาก็จะคัดผู้หญิงประเทศละคนสองคนซึ่งเป็นนักธุรกิจหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ ถ้า สมมติว่าประธานของ กลุ่มสตรีพวกนี้ในแต่ละประเทศแม้แต่เคนยาก็มาร่วมกับเรานะคะเวียดนามลาวกัมพูชาฟิลิปปินส์ หรือว่าในยุโรปอะไรอย่างนี้ถ้าจะ เรียนเชิญน้องอแมนด้าไปร่วมด้วยอะไรอย่างนี้จะต้องทำยังไงหรืออะไรอย่างนี้อยากให้แนะนำหรือว่า ชี้แนวทางให้นะคะ
ถ้าให้ได้ไปร่วมใช่ไหมคะ
คือว่า หลังจากลงจากตำแหน่งหรือว่าจะทำอะไรที่เป็น แบบผู้หญิงร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าการ
ค่ะ
business matching หรือว่าการทำ อะไรที่ว่ายุคหลังจากยุค new normal ให้เราอยู่กันแบบ สามารถที่เป็นร่วมกันช่วยอะไรบางอย่างให้มันเกิดขึ้นมา
ค่ะ สามารถหมายถึงติดต่อได้ทางไหนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราคุยกันเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวลงจากเวที
ได้เลยค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
โอเคไม่มีอะไรมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะยินดีนะคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ โอ้โห เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าหลังจากนี้ก็จะเห็นอแมนด้าได้ไปร่วมกิจกรรมดีๆนะคะ กับหลายๆท่านที่อยู่ในห้องนี้เลยนะคะ ยังพอจะมีเวลาเหลือนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะสอบถาม speaker ของเราเพิ่มเติมเรียนเชิญเลยนะคะ ด้านนั้นเหมือนกำลังกระซิบกันหรือว่ากำลังมีคำถามกำลังตัดสินใจอยู่ว่าใครจะถามดีนะคะ ยกมือได้นะคะ ขออนุญาตส่งไมค์ให้กับ ผู้ที่อยากจะสอบถามทุกท่านเลยอามินขออนุญาตให้สัญญาณได้ไหมคะ สัญญาณนะคะ 1 2 3 ยกมือค่ะ ด้านไหนคะอุ้ยอย่าแย่งกันสิคะ แย่งกันแบบนี้ไม่ดีนะคะ เยอะมากเลย หรือจะเปิดโอกาสให้อแมนด้าถามกลับไปที่ทุกท่านดีไหมคะ ด้านล่าง เอาดีดีดี
ไม่ได้ prepare อะไรมาเลยค่ะรู้เลย
ไม่เป็นไรแซวเล่นนะคะแซวเล่นเชื่อว่าคำถามก็ครอบคลุม แต่ว่าอย่างหนึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะอยากพูดคุยส่วนตัว หรือว่าอยากจะถ่ายรูปกับคุณอแมนด้านะคะ ก็วันนี้มาถึงที่นี่แล้วก็จะได้เจอกันอย่างใกล้ชิดอย่างแน่นอนอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับคำถามทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้คุณอแมนด้าด้วย ขอบคุณมากค่ะ session นี้นะคะต้องบอกเลยว่าแต่ละคำถามเนี่ยยอดเยี่ยมจริง ๆ นะคะ แล้วก็วันนี้เป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มีโอกาสร่วมพูดคุยกับคุณอแมนด้าในครั้งนี้นะคะ สำหรับทุกท่านนะคะได้เห็นไปแล้วค่ะว่า GenuisX Sharing เขามีความคิดยังไงมีที่มาที่ไปอย่างไร ซึ่งโอกาสนี้นะคะดิฉันขออนุญาตนะคะใช้พื้นที่เวทีแห่งนี้กับโอกาสสุดพิเศษค่ะเรียนเชิญอาจารย์ดำรงปินกุลนะคะผู้คิดค้นและผู้อำนวยการหลักสูตรของเรา มีของขวัญที่ตั้งใจทำขึ้นเพื่อมอบเป็นที่ระลึกให้กับคุณอแมนด้าด้วยนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สักครู่นะคะ ก่อนอื่นก็ด้านบนเวทีแห่งนี้นะคะ ก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะสำหรับบุคคลทั้งสองท่านที่ทำให้เกิดเรื่องราวดีๆในวันนี้ขึ้นมากับ GenuisX นะคะ ในส่วนของฝั่ง Sharing อาจารย์เองก็ได้เชิญคุณอแมนด้านะคะมาร่วมพูดคุยนะคะ แล้วก็ Sharing ถึงมุมมองค่ะ หลายท่านที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็เป็นกลุ่มคน S เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ ก็นี่คือภาพความประทับใจที่เกิดขึ้นในคลาสของเราค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ถ่ายรูปร่วมกันด้านหน้าเวทีเลยนะคะ เรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ผู้ร่วมหลักสูตรของเรานะคะ ถ่ายรูปร่วมกับ guest speaker ของเรานะคะ บริเวณด้านหน้าเวทีเลย เรียนเชิญค่ะ เอาใครลุกก่อนได้อยู่ใกล้คุณอแมนด้านะ เชิญเลยค่ะ